ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ครูโคกเดินทางผ่านทางสัญจรมาจากลำน้ำโพงนะครับ มาทำคลิปเกี่ยวกับปริมาณน้ำ มื้อนี้ก็ยังหลากหลายอยู่ครับท่วมเออสูงขึ้นกว่าคลิปก่อนที่ครูโคกไปถ่ายไว้ให้พี่ให้น้องเบิ่ง มาบัดนี้ฝนตกบ่หยุดก็ยังตกอยู่อันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาครึ่งนะครับ บ่ายสามครึ่งครับพี่น้องผมฝนก็ยังตก ตลอดครับ วันที่สิบเจ็ดครับกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับยังตกตลอด ลำน้ำโพง น้ำเอ่อล้นหลากมาจากทางเหนือ อำเภอหนองพอก อำเภอไทยเจริญเลิงนกท่ากุดซุ่มไส้มูลผ่านลงมาถึงอำเภอเมือง บกเขาปาติ้วแล้วก็ลงไปใส่อำเภอ อ่าอำเภอหัวตะพานผ่านลงไปอำเภอคำเขื่อนแก้ว ไปเขื่องใน ออกแม่น้ำมูลบ่ละพี่น้องผม ปริมาณน้ำเป็นจำนวนมากครับไหลเข้าท่วมให้หน้าสาโทพี่น้อง ในขณะนี้ครูโคกอยู่รถครับฝนตกออกไปบ่ทันได้ นะครับ อ่าเดี๋ยว ฝนอ่อนๆลงแล้วครูโคกสิลองไปเบิ่งว่า ปริมาณน้ำ เส้นทาง ลูกลังสายลัดไปหมู่บ้าน โน่นข้อนะครับเมื่อวานนี้ สัญจรได้บ้าง มื้อนี้สิเป็นจังไดครับพี่น้องผม จะมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นบ่เส้นทางตัดขาดจากการจราจรบ่ครับพี่น้องผมเดี๋ยวติดตามไปเบิ่งครับ ริมฝั่งกุดกระเลิบครับพี่น้องผมในฤดูน้ำหลาก สวยงามครับ พอพญานาคเก้าเศียร ทางด้านหางเพิ่นจมลงในน้ำครับ ทางด้านหัว นะครับเบิ่งแล้วก็ โอ้ เป็นตา เหลื่อมใสอยู่เลยครับเป็นตาย่านอยู่ นี่อยู่แถวบริเวณ ศาลา กลางน้ำครับพี่น้องผม อยู่น้ำหลากน้ำที่ไหลเป็นตาไหน อืม ครับพี่น้องผม ครับพี่น้องผมบริเวณดอกบัว ที่ให้นักท่องเที่ยวลงไป อ่า ถึงฤดูลอยกระทงก็ที่ไปออกกันอยู่นี่แหละครับแล้วก็ลอยกระทงแต่ว่าตอนนี้น้ำท่วมกันมาเบิดแล้วครับพี่น้องผมกุดกระเลิบครับ น้ำท่วม ขึ้นมาแล้วปริมาณน้ำหลายครับ แต่ผู้ใดมักเล่นน้ำ เบิ่งน้ำ อยู่กลางดอกบัว นี่ บันไดลงไปก็ยังย่างได้อยู่ครับพี่น้องผมถึงแม้ว่าน้ำที่ท่วมก็ย่างได้ย่างลงไปพุ่นละตรงกลาง เล่นน้ำกันอยู่นี่แหละครับพี่น้องผม โอ้ยครูโคกเป็นหวัดหนักล่ะ ในขณะนี้ฝนก็ตกครับ เขียวฝน <laughs> ถ่ายคลิปกับพี่น้องผม บริเวณริมฝั่งกุดกระเลิบครับ ทางด้านนั้นเพิ่นก็มีการหาปลาขึ้นขายครับน้ำริมถนน เดี๋ยวครูโคกสิไปเบิ่ง ว่ามันมีปลาอย่างแน่ที่มันจับได้แล้วก็กำลัง ขายกันอยู่เลาะ ริมถนนลาดยางนะครับข้างไอ้ริมฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับพี่น้องผม ครับพี่น้องผม รอลองมาริมฝั่งกุดกระเลิบ ถนนอีกด้านหนึ่ง น้ำจากลำน้ำโพงนะครับทะลุทะลวงเข้ามาท่วมให้หน้าพี่น้อง เต็มเลยครับ ถนน ข้างหน้าคู่โค้งนี่ก็ที่อีบุดลครับ อาจสิพาดถึงถนน ก็ได้แต่ว่าช่วงนี้ยังเป็นที่สูงอยู่ครับ เขาเจ้ามาหาปูหาปลารอริมฝั่งครับ กลาง
เขากว้างเลยนะพี่น้องเอ้ย
ร่ม ครับผม
ว่า อาจารย์บอกว่าผู้ใด
ครับผม
โอ้ยให้เขากว้างแล้วโอ้ยเป็นพระเอกระบาดนี่
เซียนไก่ตีครับพี่น้องผม
โอ้ย
ลูกพี่คู่โคกครับมื้อนี้ไม่เห็นหยังครับอยู่ฝั่งกุดกระเลิบ
โอ้ยมาไอ้เบิ่งน้ำเบิ่งในเนี่ยครับเบิ่งปูเบิ่งปลาน้ำแจ้งขึ้น
ถือแขนน้องข้าเจ้าเป็นอยู่บ่
เป็นครับแหก็มีอยู่
บ่ มองเด้
มองก็มี
มองอยู่มองได้สายตามองหาผู้สาวบ่
<laughs> มันก็มีหลายมองอยู่ด้วยครับเออมองหาผู้สาวก็มีมองดักปลาก็มีครับ
เสียน ครับผมเซียนเซียนไก่ตีผู้ยิงไงครับตัวละแสนสองบ่พอแสนห้าดอกครับไก่ตีซุ่มของ เซียนนึกเอาเซียนหยังเกาะเซียนนึก
เออ ครับผม
เออนะครับบ้านโนนสวัสดิ์ครับพี่น้องผมพีข้างรถเพิ่นเนี่ยแหละครับเซียนไก่เพิ่นก็ซนอยู่เด้
อ่า โอ้โห
เอาเดี๋ยวขออนุญาตบาดคำเบิ่งพี่น้องป้องไป
ครับครับครับ มาดูหน่อยอาจารย์
ครับมาโดนมาเลาะลองเลาะ
อ๋อ
ล้อลองแหละครับ
ครับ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 
โอ้ยบ๊ายบายคุณบ๊ายบายคุณบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เอาว่าไม่สิซื้อป่า
เออ
<laughs> มันสิมาขายป่าตัวนี้ ครับผม พี่น้องครับนี่ตั้งร่มพร้อมไว้พร้อมครับ ทั้งใต้ครับ ถังน้ำแข็งเปิดเบิ้งขออนุญาตบาทครับเปิดเบิ้งเลยนะครับ ว้าวพี่น้องเอ้ย มีแต่ป่าก็ป่าพ้นหาคือไม่จะกุดกระเลิบได้ครับ เอาไว้เห็นหนังครับนะว่าจะไปกินหรือว่าจะขายครับ ได้ยิน คนเว่าแล้วพี่น้องผม โอ้ยคู่โขกจากน้ำไหม้ครับ
<laughs> ยังคิด โอ้ยนั่น
คนว่า คนว่าเอาไว้จะขายมันครับพี่น้องผม
เอาไว้จะขายป้าน่ะบอกให้คนมาซื้อนำแน่
ได้มาหลายๆพี่วุ้ย มีแต่ตัวงามๆครับมีปลาตอง
เออ
ปลาตะเพียน ปลานกนี่ปลา
ไป ไปจนก็มีได้ทั้งหมด
ปลานกเขาปลาคอ
ไปรวย
มีปลาดุกพร้อมอยู่เนาะปลาสลิดครับพี่น้องผม
นี่จ้ะ
ดีบ่ดีนะครับมีเห็ดตะโลอีกตั้งหากครับพี่น้องผู้ใดบ่อยากผ่าก็มีเห็ดครับ
นี่จ้ะ มีทุกอย่างจ้ะ เฮ็ดตะลงตะโล
ครับอยู่ระยะทาง
เนี่ยกำลังอัน
ริมฝั่งกุดกระเลิบกับจากบ้าน
โอ้
น้องบากมาบ้าน
น้องหมักแซวแม่น
หนองบกแซวหรือโนนสวัสดผ่านถนนเส้นนี้ก็มาเป็นลาดยางครับริมกุดกระเลิบก็มานี้ก็มานี่พี่น้องผมไปทางหนองเป็ดแล้วกับบ้านโนนข้อ หรือติดต่อไปทางไส้มูล กุดชุ่มก็ได้ครับพี่น้องผม เมื่อมาถึงบริเวณนี้แวะได้เด้อครับ
แวะนี่เด้อ
นี่ผู้ใดอยากได้ปลาไปกินครับ
มื้ออื่นก็ขายคือเก่าพุ่นเห็นบ่นี่ไปใส่อยู่น่ะมื้ออื่นก็
ว่า
อืม
ปุ่นพ่อบ้านเพิ่นกำลังมาแล้วครับ
แม่นแม่นจ้ะไปใส่อยู่
ครับ อันนี้เป็นของกัน แม่ยังก็โอ้ยเอิ้นแม่เรากันยังน้อยยังหนุ่มอยู่
เติมจ้ะ <laughs> ซื้อเติมจ้ะ
ซื้อยังก็
ซื้อเติม
ซื้อเติม
จ้ะ
เอาคือคือสำเนียงบ่คือบ้านโนนตะวาด
เติมไหม
เป็นเป็นคนอื่นมาอยู่นี่บ่ครับ
<laughs> แม่นจ้ะแม่นเป็นคนอื่นมาอยู่นี่จ้ะ
ว่าแล้วว่าแล้วเพิ่นหมานป่าครับพี่น้องผมบุญป่าเพิ่นขายกิโลละเท่าใดแม่ค่ะ
ขายกิโลละหกสิบบาทจ้ะ
กิโลหกสิบบาทครับถึกๆพี่น้องผม
จ้าถึกๆจ้ะเจ็ดสิบบ่ขายจ้ะขายหกสิบ
โอ้ย ผู้ใดกายมากก็แวะซื้อปลาน้ำเพิ่นเด้อไปกินครับพี่น้องผม อยู่ทางในนี่ก็มี
เอออันจะกินปิ้งกะ
โอ้ตัวใหญ่ครับ
พร้อม
เขาเอิ้นว่าปลาหยังก่อนครับ นี่ไหม
ไป ไปรวย
ปลาอีรวยเอ้าปลาอีจนเหมือนกัน
เออเปลี่ยนชื่อให้เพิ่น
โอ้เปลี่ยนซื้อให้ไหมแล้ว พี่น้องผู้ใดอยากได้ปลาซื้อปลา
เออ
ซื้อ
เปลี่ยนชื่อให้เพิ่น
ซื้อปลา
ไปรวย
ซื้อปลาแล้วบ่อยากเอาเมื่อบ้านแบบดิบๆนี่ครับเบิ่งเต่าครับเพิ่นกำลังปิ้งอยู่นะ
เออกำลังย่าง
นี่กำลังย่างอยู่ครับพี่น้องผมไปเบิ่ง
ตำบักหุ่งมืดมือ
อันตำหูเบิดมือนี่ตำให้แข็งหรือตำให้เจ้าของ
เออ
อันนั้นนั่งจนเหงานอนอะไรล่ะนั่น
วัยรุ่นคือสิหาปลาเป็นผมก็เงิดอยู่
เราหาปลาเก่งเด้
เฮ้ย
เราหาปลาเก่ง
แม่นบ่เนาะเพิ่นว่าหาปลาเก่งว่าซั่น
บ่เบิดมือ แม่
บ่โอ
บ่แล้วเราไป้หานำกันนี่แหละ
บ่เอาเราไปหานำกัน
แม่นนี่
คนดูคนมันขนาดนี้หากินก็เก่งพี่น้องผมเอ้ยยังบ่มีลูกมีเมีย หน้าตาก็ดีอยากจองไปเป็นลูกเขยก็อันนี้เด้อแม่เฒ่าเว้ย
เด้อไผสิเอาไปเคยนี่
<laughs> บ่แม่นผู้เสือเหลืองเลยสิฟาดงอนต่อคู่โคกต้องบอกกับว่ามาจองกูนี่ไปเป็นลูกเขยพี่น้องผมโอ้ยเศร้าเดอก
อันนี้
นั่นมาแล้วครับเอฟ
ก็มาพูดดี
ซีผม เอา อันแม่หยังก็คือ
ฮะ
ผมผมลืมเตือถ้าจะม้วนไปทั้งคุณ
ซื้อเติมจ้ะ
เติมเติมเออไม่เติม
เออ เออ
มาซื้อปลาครับมาซื้อปลานี่นี่นี่จอดจอดจอดมาซื้อปลานี่ไผอยากได้ปลาเมื่อกิน
อ้าวพอ ปลาได้จ้าจอซื้อปลา
อ้าวหัวหน้าซื้อปลาไปกินเด้อนี่
เจ้ากินปลาบอกว่าโอ้ยบ่กินปลาจะกินหยังน้อ
อ้าวไปไปรับเพิ่นก่อนครับขอบคุณหลายๆเด้อครับแม่เติม
จ้าจ้า
แล้วที่เอิ้นเพิ่นแม่เติมหรือจังไดล่ะครับเพิ่นเริ่มยังเป็นผู้ เออ
ต้องหยังก็
ช่อง YouTube ชื่อว่าครูโคกครับทำมาหากินครูโคกผู้อยู่บนโคกพระเจ้านี่ครับผม ครับเป็นไหนได้น้ำมูบ่ครับนะ บ่อันผู้นี้เป็นผู้ซื้อครับ <laughs> เพิ่นรวยครับ นี่ อันผู้ใดเป็นผู้หากุ้งเมื่อวานนี่เนาะ เอ้า บ่อันเพียนเพิ่นใส่กุ้งอยู่นี่เมื่อวานนี่ไหม บ่ ใส่ โอ้ยหลงกันมันอยู่ไกลเมื่อวานนี่ เป็นจังไดครับ
กำลังใส่ได้สองตัว
มันบ่ โอ้โหก็เพิ่งลงแม่นบ่ครับ
แมน
โอ้
กำลังปึงลง
อ้าวมัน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 น้ำกำลังขึ้นเนาะ
น้ำกำลังขึ้น
ครับ หัวหน้าหัวหน้าเมื่อวานคือเอิ้นใส่กันดีมื้อนี้คือบ่ปาก หรือบ่ถึง
มื้อนี้บ่หวานมื้อนี้น้ำมันขึ้นหลาย
อันไหนก็
ในมองที่ใส่หั่นน่ะอยู่ในรถเพิ่น
พี่น้องครับเมื่อวานผมทายเพิ่นกำลังใส่กุ้งอยู่ กับอัน แม่เติม โอ้ยเอื้อนกระดากปากให้แล้วเราพูดหน่อยๆนึงกู้โคกเราผู้เฒ่า อ่ะแม่เติมกับแม่เติม
มามามา กินกี่ปลาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่เฮ็ดตัว นาน
ปลากุดกระเลิบ
เออโอ้ยอันนี้บ่ปลากุดกระเลือบครับ
แมนครับ
เป็นแซ่บๆครับครับพี่น้องผม้โอ้
โอ ย
ไอ้ใส่ปลาก็เกลือบ
อ้าวย่างก็ไป ตำมะฮุ่งเบิดมือตำกินหรือตำขาย ตำกินโอ้พี่น้องผม
กินครับ ไป ผ่านไปผ่านมากับแวะกินน้ำกัน
มองนี่ม้วนมองนี่ม้วน
ทุกผู้ทุกคน
อัน ลบกล้องได้ครับผู้หนึ่งกันนี่อันเมื่อวานเพิ่นใส่กุ้งว่ามาซื้อกุ้งน้ำเพิ่นมื้อนี่
เออเพิ่นบ่พอหยัง
นะโอ้ยอย่าลบกล้องผมหลายอันกุ้งไปใส่ก็เมื่อวานผมจองกุ้งไว้นะ ไปเมื่อกี้ จองกุ้งไว้บ่ได้กุ้งมาให้กันวะนี่แม่หมานบอครับสวัสดีครับคุณยายเพี้ยนครับ เสี้ยนไก่ตีครับพี่น้องผม อันมาจะใส่คุณยายครับ เออมาจะน้องเอ็นไปเห็นหยัง ไปเห็นหยังผมกำลังออก YouTube อยู่เลยนี่ไปเห็นหยัง พี่น้องผม เออ เอาหัวหน้าขอบุญขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่ให้แม่ทายมือว่านก็ได้นะครับทุกผู้ทุกคน ได้เติม ขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับเด้อมื้อหน้ากะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ขันยังอยู่นี่ผมก็ดีมาถ่ายน้ำคือเกาเรียนอื่นจะของของฝากของตอนเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผมรอพี่อีกก่อนครับ
คันฝนตกกะสิมาพ้อกันคู่มื้ออยู่ในนี่แหละ
ครับผม